สวัสดีค่ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวพาไปแม่น้ำ สวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อค่ะ คุณตาจะพาลงไปในมันจะได้ไม่ มันเป็นผ้าพันคอได้ด้วย นี่มีตัวล็อกด้วย คุณตาก็กำลังเตรียมตัว มันก็ใกล้กี่ฮือวิน บอกคุณตาอย่าพาขับเร็วเด้อ แล้วเด็บแม่ อ่องกี่มาน แม่นจีน โอเค อ่องก็แม่นติด โย โอเค ไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ นี้คุณตาก็พายายสนออกจากลานบ้านแล้วค่ะ รถมันโยกไปโยกมายายสนก็กลัวค่ะ หวาดเสียว ตอนนี้เราออกมาจากถนนนะคะ อีช่วงตรงถนนนี่นะคะ จะลงลัดทุ่งไปนะคะ เพราะว่าเราจะลัดทุ่งไปตรงโน้นแล้วทีนี้ตรงถนนนะคะ เขาดันหิมะมันเป็นคูอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปดูให้ดีค่ะ อีตรงนี้นะยากมาก ยายสนหวาดเสียวมากเลยค่ะ คุณตาจะพากระโดดแล้วค่ะ เหมือนบ้านเราเลยค่ะ อันนี้รถคันนี้ก็ไม่ได้ซื้อค่ะ เพราะว่าภารโรงข้างๆบ้านเขาให้มา รถลากอันเล็กนี่นะคะ ก็ได้ใส่สัมภาระออกไป อย่าเพิ่งเปิดหนีไปไหนนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ สนุกมากค่ะ เดี๋ยวไปตกปลากันค่ะ จากบ้านยายสนก็ประมาณครึ่งกิโลเมตรค่ะ ถึงแม่น้ำ อันนี้ก็จวนจะถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ยายสนไม่กลัวแล้วค่ะ สู้ๆ คุณตาไปแทบทุกวันค่ะ เพราะว่าพอยายสนไปนั่งกับแกวันนี้ก็มันก็สนุกค่ะ ถึงว่าคุณตาไม่อยู่บ้าน วันไหนถ้าไม่หนาวจัดคุณตาก็ออกไปคนเดียว มันสนุกแบบนี้นี่เองค่ะ มองเห็นอยู่นู้นก็มีคนไปตกเบ็ดตกปลาอยู่ค่ะ วันนี้คนลงมาเยอะ อากาศมันดีค่ะวันนี้ มันไม่มีลมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็ถึงแล้วค่ะ เราจะต้องไปหาแหล่งปลา แหล่งปลามันจะมีเป็นแหล่งแล้วค่ะ ตรงไหนเคยตกได้ก็จะไปในจุดนั้นค่ะ ถามว่าได้หรือไม่ได้เราก็ไปกันค่ะ อยู่บ้านมันก็เซ็งเนาะค่ะ ไปอย่างกันนี้มันก็ได้ รีแลกซ์ไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันก็ไม่หนาวมาก เราใส่เสื้อผ้าหนาๆมันก็ไม่หนาวค่ะ นี่แหละค่ะ เราก็ใช้ชีวิตกันอยู่แบบนี้แหละค่ะ สองตายายหาอยู่หากิน ชีวิตของคนชนบทเนาะค่ะ พวกเรามาถึงจุดหมายกันแล้วค่ะ คุณตาบอกว่าตรงนี้ปลามันจะกินเหยื่อดี เพราะว่ามันอยู่เกาะมันบางนู้น อุ้ย คุณตาพามาตรงไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้ แกพาอ้อมไปข้างในนู้น แล้วก็มาชายฝั่งทางนี้ อันนี้ก็ไกลอยู่นะคะ Missä me talon? Missä me asumme? Missä on? แกพา อันนู้นมันจะเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะคะ แล้วคุณตาพายายสนอ้อมมา Joo, tuolla me asun. Joo. พวกเราอยู่นู่นแล้วแก คุณตาพายายสนขึ้นอ้อมเกาะมาทางนี้ ฝั่งทางนี้ ถึงจุดหมายแล้วค่ะ คลิปนี้ขอยาวนิดนึงเด้อจ้ะเด้อ Bye bye kaikille. อันนี้จะเป็นสว่านค่ะ สว่านที่ว่าเราจะมาเจาะ อันนี้เป็นชาร์จแบตเตอรี่นะคะ สว่านตัวนี้ อันนี้รถสัมภาระของเรา เรามาแล้วก็มาชายฝั่งทางนี้ค่ะ แต่ออกจากบ้านมาไกลมากเมื่อกี้ Onko paksu jää vielä? ถามแกว่าอะไร น้ำแข็งยังหนาอยู่ไหม น้ำก็จะกระเพียมแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ น้ำเขาก็เพียมขึ้นมาอยู่ พอเจาะลงไปถึง น้ำแข็งไม่ถึงศอกค่ะ หนาไม่ถึงศอก คุณตาก็กำลังใส่หนอนค่ะ อันนี้หนอนเราจะซื้อมาจากตลาดนะจ๊ะเด้อ ถ้าว่าหนอน อันนู้นเขาแก่ตัว มันก็จะเป็นหนอนเหมือนบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เราแกเททิ้งกระปุกหนึ่ง อันนี้มันเก่าค่ะ มันเป็นหนอนเป็น ตัวบุ้งนะคะ ถ้าไม่งั้นเขาก็ออกมาเป็นบุ้งขน ตอนนี้คุณตาก็ หย่อนลงไปแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ คุณตาก็กำลังจะปล่อยเบ็ดลงไปค่ะ ปล่อยเบ็ดจนถึง พื้นดินนะคะ โอ้โอ้ไอ้กระสือว่ะยังไม่สุดเลยค่ะ
11 metriä.
เห็นไหมคะ แกบอกว่า 11 เมตร กำลังหมุนอยู่นะคะ พอเขาถึงพื้นดินคุณตาก็จะยกขึ้นมานิด นึง
Yksi kala ui.
เห็น
Nyt tuloo, se tuloo se kala.
กินเลยพี่น้องจ๋าแกบอก <laughs> ยังไม่ได้ตั้งหลักเลย ปลากินเบ็ดแล้ว
Karkasko?
ก็ละกัส
Ei, ei pieni.
ตัวเล็กแกเห็น ป่ะ
Kato, kaloja on.
โย่แกเห็นปลาเดี๋ยว ปลามันว่ายมาจากตรงนี้นะคะในจอนี้
Tuolle elää kävele sitten, siellä on siima.
ย่อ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  คุณตาบอกว่าจะไปฝั่งทางแขนแกนะแกจะสาวเบ็ด อันนี้แกเห็นปลามาเมื่อกี้มันก็กินพอดี คุณตาก็ปล่อยเบ็ดลงไปอีกค่ะ ห้องกกะลาอุ้ย ตัวละกักสิโกละไหม อันนี้ค่ะ เห็นปลาว่ายมาแล้วค่ะ เห็นปลาว่ายมาอยู่ สองตัว นู่นมาเป็นฝูงเลยค่ะ มาเป็นฝูงแล้วค่ะ ก็มาลุ้นกันค่ะ ได้ไม่ได้ก็ขอให้สนุกโอเคได้อีกแล้วค่ะ
Nyt on isompi.
ได้อีกแล้วค่ะ
Hei, nyt on
หนักๆคุณตาบอกว่ามันหนักๆคงจะตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้
isompi. Vaikka ei kovin iso.
ได้อีกแล้วค่ะ
Kato, selästä jäi kiinni.
<laughs> ไปเกาะเอาเดอเอาเกาะเอาเงือไออะไรเขาเรียกเตยของเขา <laughs> คุณตาดึงเบ็ดขึ้นมามันไปเกาะเอาเตยไอ ของไอ ปลา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาด้วยเด้อจ้ะ นี่แหละค่ะเราก็เก็บบรรยากาศ มาฝาก ในการหาอยู่หากินที่ต่างแดนเนาะค่ะ ถามว่าหนาวไหมวันนี้ <laughs> รองเท้ายายสนจะเอาไหวไหมเนี่ย แกเห็นฝูงปลาเพราะเราอันนี้เราเจาะรูแรกเนาะค่ะเนาะรูแรกก็หย่อนเบ็ดลงไปก็เจอฝูงปลาเลยค่ะ กินอีกแล้วค่ะ Aika hyvä. Aika hyvä syö. ได้อีกแล้วค่ะ ตัวเล็ก เดี๋ยวตัวเล็กเดี๋ยวเราก็จะเอาลงกลับคืนนะคะ เราไม่เอาไปเราก็จะลงกลับคืน มาไล่ตัดตาไก่สินกุลมันเตะโปยเอ๊ะ <laughs> แกบอกถ้าเธอขยันทำเธอก็เอา บังคับไปเอา คลิปนี้ขอยาวๆสักหน่อยนึงเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเรามาเจอแหล่งปลาค่ะ ดีที่ไม่มีลมเพราะว่าคุณตาพามาริมริมฝั่งค่ะ ถ้าเราไปในกลางแม่น้ำมันก็จะหนาวเนาะค่ะเนาะ มันจะมีลม แต่มืดหน่อยเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศของแท้ของจริงมันจะมืดแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าไม่มีแสงตะวันเลยวันนี้ นี่แหละค่ะ เราทำมาหากินเราก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ชีวิตของคนชนบทอยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะสำหรับครอบครัวคนอื่นเราก็ไม่ไปก้าวก่ายเขาเนาะค่ะเนาะเขาจะอยู่หาอยู่หากินกันแบบไหน แต่สำหรับชีวิตของคนชนบทแบบยายสนกับคุณตายายสนก็มาสะท้อนชีวิตให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมเนาะค่ะว่าเราหาอยู่หากินกันแบบไหนเราก็หาอยู่หากินกันแบบนี้แหละค่ะ ช่วงนี้เราก็มาเจาะน้ำแข็งตกปลาเดี๋ยวช่วงหิมะละลายเราก็ไปใส่รอบในคลองเอาค่ะ ตอนนั้นปลาจะเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ตอนนี้เราก็มาหาเอาไปกินแต่ละวันก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าจะรออีกก็ประมาณเกือบเดือนนะคะ เกือบเดือนถึงจะได้ไปดักปลาในคลอง อันนั้นเราก็หากินอันนี้ไปก่อน อันนี้แหละค่ะยายสนก็มาถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้ชม ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Thank you so much.